한국어 기초단어 100개 9번째.
100 คำภาษาเกาหลีพื้นฐานที่ 9
이쪽.
ทางนี้
시작하다.
เริ่ม
연극.
เล่น
짓다.
บาป
접하다.
ติดต่อ
골목길.
ตรอกซอกซอย
금고.
ปลอดภัย
작가.
นักเขียน
곧이어.
หลังจากนั้นไม่นาน
입구.
ทางเข้า
잊어버리다.
ลืม
억울하다.
มันน่าผิดหวัง
다수.
หลาย
꿈꾸다.
ฝัน
뻔하다.
มันชัดเจน
이끌다.
ตะกั่ว
곧.
ที่
하얗다.
มันเป็นสีขาว
메모.
บันทึก
세종대왕.
กษัตริย์เซจงมหาราช
주택.
บ้าน
보존.
การสงวน
한자.
ตัวอักษรจีน
마시다.
ดื่ม
위대하다.
ใหญ่
전문점.
ผู้เชี่ยวชาญ
까다.
เปลือก
불고기.
บุญโกโก้
인류.
มนุษยชาติ
자.
ไม้บรรทัด
촬영.
ถ่าย ภาพ
술병.
ขวด
상당하다.
มาก
매스컴,
สื่อสารมวลชน
향수,
กลิ่นหอม
문구,
เครื่องเขียน
팝송,
เพลงป๊อป
브랜드,
ยี่ห้อ
그해,
ในปีนั้น
패션,
แฟชั่น
은,
เงิน
아니요,
ไม่ใช่
박,
เปลือก
있다,
ติด
유명,
มีชื่อเสียง
울음소리,
ร้องไห้
나아가다,
ก้าวหน้า
상대성,
สัมพัทธภาพ
넘어가다,
พ้น
자매,
น้องสาว
상자,
กล่อง
터지다,
ระเบิด
시각,
การมองเห็น
사용,
ใช้
후회하다,
เสียใจ
호선,
สาย
대기업,
บริษัทขนาดใหญ่
빼앗기다,
ตัดทอน
수영,
สว่าย น้ำ
영화,
หนัง
항공,
การบิน
이력서,
ประวัติย่อ
재생,
เล่น
화장,
การเผาศพ
박스,
กล่อง
배다.
ตั้งครรภ์
현실적,
สมจริง
모델,
แบบ
묻히다,
ได้รับความคุ้มครอง
흔히,
มัก
지루하다,
ชา
방바다,
พื้น
만들어지다,
สร้าง
접근,
เข้าถึง
싸움,
สู้
사계절,
ฤดูกาล
가로수,
ต้นไม้ริมถนน
스웨터,
สเวตเตอร์
제의하다,
เสนอ
다짐하다,
แก้ปัญหา
여대생,
สาววิทยาลัย
가꾸다,
ตกแต่ง
그날,
นั่น
새로,
ความยาว
여보세요.
สวัสดี
20
20
상하다,
ตามใจ
개인,
ส่วนตัว
시합,
ไม้ขีดไฟ
신다,
สินดา
배고프다,
หิว
소질,
ความสามารถ
예고하다,
คาดการณ์
이동하다,
ย้าย
안녕,
สวัสดี
한식,
อาหารเกาหลี
암,
มะเร็ง
자연현상,
ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ
바싹,
จวน
기간.
ช่วง
한국 문화, 언어 및 한국과 관련된 모든 이야기에 관심이 있으시다면
หากคุณสนใจวัฒนธรรมภาษาเกาหลีและเรื่องราวทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับเกาหลี
좋아요, 구독을 부탁드립니다.
กรุณาสมัครสมาชิกและชอบ
감사합니다.
ขอบคุณ